ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน นี่นะคะ มื้อเด็ดนะคะ เมนูรสเด็ดนะคะ ผัดหมี่ส้มตำพี่น้อง อันผัดหมี่ส้มตำกับกากหมูแซ่บๆนะคะเพื่อนนะคะ เมนูเย็นนี้นะคะ อร่อยแซ่บโพดโผนะคะ เปิงเปิงเปิง ส้มตำซะก่อนนะคะ มาเด้อพี่น้องผู้ใดบ่มีหยังกินนะคะ สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องนี่นะคะ ไก่ทอดไก่ทอดใหม่ๆเพื่อน ไก่ทอดนะคะ Deep fried chicken นะคะ นี่พี่น้องเมนูรสเด็ดนะคะ มามานะคะเพื่อนๆผัดหมี่นะคะ ผัดหมี่ Bai Buriram นะคะ ฉายารสแซ่บในเมืองบุรีรัมย์นะคะ เพื่อนนี่เนาะผัดหมี่ลาวนะคะ แล้วก็ส้มตำ แซ่บๆนะคะ กากหมูกรอบๆมาเด้อมาเด้อพี่น้อง ใครไม่มีอะไรกินนะคะ ทอดนกนะคะ นี่นะคะ กากหมูมาเป็นกล่องเลยพี่น้องมาเป็น กล่องเลยนี่นะ อยู่ในกล่องน้ำเพื่อน เอาใส่ไว้ให้มันกรอบนะคะ มา เราจะมาซอยกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาซอยมือนะคะ พี่น้องผัดหมี่ใหม่ๆเลยนอน ส้มตำเวอร์ แซ่บเวอร์ ไก่ทอด ส้มตำไก่ทอดผัดหมี่นะคะ เข้ากันเข้ากันพี่น้อง ผัดหมี่อันฮ้อนเด้อ แห้งกินแห้งแซ่บพี่น้อง ไปงานมาไม่ได้เข้างานนะคะเพื่อนเนาะเขาไม่ให้เข้านะ เอ้ย เขาไม่ให้หมาเข้าพอดีเอาลูกสาวไปด้วยเพื่อน เอาลูกสาวไปด้วยเขาไม่ให้หมาเข้า ก็เลยอดเลย ว่าจะกลับมาบ้าน เพื่อจะไปรอบเย็นก็ขี้เกียจละ สงสารลูกสาวนอนเพื่อน แกอยากไปด้วย แบบ เพื่อนๆส้มตำต้องกินมือถึงจะแซ่บนะ กากหมูไม่ไหม้เนี่ย อร่อย นี่นั่นเพื่อน ชีวิต ของคนต่างแดนเพื่อนมีแค่นี้ถือว่าหรูเลิศแล้วนะ มีไก่ทอด ไก่ทอดหมักแบบ บ้านเรานะหมักแบบอีสานนั่นเพื่อน หมักแบบอีสานได้โบแมนหมักคือฝรั่งเด่นเพื่อน แซ่บแซ่บ ตำบักหุ่งใส่ปลาร้านะคะ ใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ นี่กินกับกากหมูนี่ ใส่ไปเลยนะคะอ้ำอ้ำ แวะไปดูปลาหมึกเพื่อนๆแวะไปดูปลาหมึก ร้านมันปิดเนาะเพราะว่ามันเป็นวันเสาร์นะคะเนาะ และก็พรุ่งนี้จะอ่านสามีบอกว่า จะให้พาไปกินสเต็กนั่นเพื่อน ก็ อาจจะมีคลิปกินสเต็กในคลับนะคะเนาะเพื่อนเนาะ แบบ สเต็กหรือจะสู้ส้มตำ ใช่ไหมเพื่อน แต่สเต็กอ่ะ เป็นอะไรที่ดีนะกับสุขภาพนะเพื่อนสำหรับ ตัวพี่ใบนี่ต้องกินสเต็กทุกอาทิตย์นะ แต่ถามว่า ถ้าให้เลือกรสชาติ ส้มตำมันอร่อยแต่ส้มตำมันไม่มีประโยชน์เพื่อนๆ ส้มตำมันทำให้เลือดเราจางถ้าเราเป็นโลหิตจางอยู่แล้วเรากินมากมันก็ไม่ดีนะเพื่อน กินสเต็กมันดีตรงที่ช่วยให้เม็ดเลือดแดงเราสร้างตัวนี่เรื่องจริงนั่นเพื่อน เนื้อสัตว์ทุกอย่างนะ ที่เป็นสัตว์ใหญ่เนื้อวัวเนื้อหมู เนื้อแกะอะไรเงี้ยเพื่อนเป็นสัตว์มีเลือด ทำให้ คนที่มีเลือดจางเม็ดเลือดแดงไม่สร้างตัวต้องกินพวกสัตว์ใหญ่พวกนี้นะเพื่อน แต่ถ้าบางคนมีเม็ดเลือดแดงมากกว่าเม็ดเลือดขาวกินเนื้อสัตว์มากก็ไม่ดีนะขอบอก แต่ส้มตำนี่ มันเป็นเมนูอีสานเพื่อน ถามว่า กินได้ดีไหมก็ดีเพื่อนแต่ว่าประโยชน์มันสู้ เนื้อไม่ได้นะคะเพื่อนเนาะก็เป็นข้อมูลดีๆเราเอามาฝากนะคะ ขอบคุณเด้อเพื่อนๆขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวพี่ใบจะกินต่อนะนี่ไก่เดี๋ยวมันจะเย็นนั้นเพื่อนเนาะ ตำบักหุ่งกำลังแซ่บๆเพื่อนขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า